มาครับผมวันนี้เรา
To redefine the very concept and model of nations,
จะมาลง Rank นะครับผม ให้ได้อันดับหนึ่งแล้วกันนะครับพยายามให้ได้อันดับหนึ่งนะครับด้วยมินิ
accelerating the creation of a new world, a new order,
สิบสี่นั่นเองนะเพื่อน อ่าฮะ เป็น Marksman Rifle นะครับ
and a new future.
รอบนี้เราก็ได้ด่านใหม่ด้วย
Some might say you're rambling.
ไม่รู้เป็น ไรครับเดี๋ยวนี้ได้ด่านใหม่
They may not accept that as a sincere answer.
ด่านทะเลทรายนี่บ่อยเหมือนกันนะครับ
<sighs> We're too late. Havoc is already transporting the stolen artifacts. Attack at full strength. Stop these grave robbers at all costs.
เอ้าใครเขายืนเฉยๆ อุ้ยอุ้ยรถทำไมแล้ว โหกระสุนหมดไวมากครับ ยิงไม่โดนเฉยโอ้โห รถถังขอเกิดด้วยขอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหหลังยิงครับ อ้อมเลยแล้วกันรอบนี้ไม่ไหว ไปเกิดกลางโดมครับ โอ้ได้ระเบิดด้วย เอาตะโขบมาผิดแล้ว ไอ้ตะโขบมันระยะใกล้ไปหน่อย โดนครับ
We still have plenty of troops. Keep attacking. Beat them.
อุ้ยหลังเข้าครับ โอ้ โอ้ยไว้ตั้งเกิดครับเกิด
If Alpha.
ผมต้องไปเกิดไกลอีกแล้ว
Let me detect first.
อ๋อผมตลบหลัง แต่เมื่อกี้มีคนยิงเรานะ อู้ มีคนมองเราด้วยเหรอ โอ้ยยิงไม่โดน โอ้โห
Where are they hiding?
อู้อู้ มันหาเราไม่เจอมันหาเราไม่เจอ
This objective can make or break the battle.
อ๋อ
Take it down.
อ๋อ
Got them!
Our strength is halved. Break enemy lines with full force.
โอ้ผมยิงไม่โดน
Wait for my intel!
อุ้ยกระสุนหมด
Allied troops neutralizing objective Alpha.
โอ้มันยิงมันยิงมันดัก ยิงไม่โดน กระสุนหมดแล้ว
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
โอ้โดนแล้วยิง
I've got it!
<laughs> โอ้ย marksman ผมไม่ค่อยชินเลย
Detecting!
ระวังรถอีก
Break through enemy lines or we risk losing.
โอ้ยิงก็ไม่โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ได้อยู่
Wait for my intel.
โอ้ย โอ้
Allied troops engaging at objective Bravo. Strengthen the offensive.
เราอ้อมดีกว่าครับเพราะว่ากระสุนเราเหลือน้อยเราต่อจากระยะไกลไม่ค่อยได้ โอ้ยิงไปไหนวะเนี่ย
Where are they hiding?
ไปก่อน โอ้โหกระสุนเราหมดเลยครับสู้ไม่ได้แน่เลย เออตายตายตายยังไม่ไม่ไม่แอะ เราไม่สนใจฮะเออเราเน้นสกอร์อย่างเดียว ระวัง ระวังแบบระวังแบบตรงกลางด้วยนะ อู้ขอนอน นอนเรื่อยๆอ้อม เลือดจะหมด โอ้มันก็ไม่โดน
We have taken control of a critical objective. Press the attack. Another sector liberated, but the fiercest battle awaits. Use the shafts and tunnels to ambush them and drive them back.
กระสุนหมด กระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย ก็เอากระสุนมาอีกนะไม่พอ
Wait for my intel.
คุณแล้วพี่คนนั้นเขาไปทำอะไรตรงนั้น ไปดักคนตะไกลเลย มันก็จะหมดนะ เราต้องขยับไปนิดนึง ขอเก็บกระสุนหน่อย แม็กต่อลมหายใจ โอ้ยยิงไปไหนแล้วยิงแรงเกิน ต้องดันเข้าไปข้าง ในเพื่อไปเอากระสุน
Allied troops engaging at Objective Charlie two. Strengthen the offensive.
เฮ้ย อุ้ยมันตายครับมันตาย สวนอยู่ เฮ้ย ไม่ work เขาไม่ปลอดภัยแล้ว
Copy. Vehicle drop to designated location.
เฮ้ย
Guided missile ready.
อ่า หลังอ่ะ ผมครับ
Thanks, I feel better now.
หนีก่อนครับตอนนี้
Objective Charlie two is ours. Buck up.
Strategic beacon ready to deploy.
อุ้ย
Find them!
อุ้ย โอ้ยชุดหมด จริงไอ้นี่ไม่โดนด้วยเมื่อกี้รอบนี้ไม่น่าถึงร้อยคิวนะผมคิดว่าเพราะว่ามัน มันดันกันไวครับ ถ้าแต่ละเกมเยอะก็ไม่แน่ มาขวาก็มาตรงกลาง ขวาต้องมา ไปยิงขึ้นมา โอ้ทนายครับ ทนายครับทำอะไรครับเนี่ย
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
Let me detect first!
รีบดันครับเรารีบดันเผื่อได้เก็บตก เราหิว skill เราหิวสกอร์ ไปได้หนึ่งครับ อ๋อ เนี่ยครับเราไม่ได้หิวสกอร์แล้วครับเราตาย <laughs> อย่าจับนานครับอย่าจับนาน เรา ต้องรีบยิงเลยฮะ
Allied troops launching an assault on Objective Delta one. Come to support.
นี่จะเป็นทางเข้า
Requesting missile strike! Coordinates sent!
โอ้ได้ตัวเดียวครับไม่คุ้มครับไม่คุ้มเลย โอ้ที่หนึ่งดีกว่านี้เขาเจาะที่หนึ่งไม่ชอบ โอเค ได้คิวอยู่
No secrets under my arrow. Got them! Got one!
เออ มันทิ้งแล้วครับ สวยแล้วครับถ้าไม่ดันเข้าไปสวยแน่
This is their last line of defense.
ตาย ยังไงเราก็ต้องตายอยู่ดีฮะ ดันเข้าไปเลย โอ้ยอย่างน้อยเรารอด อู้ แหม
Objective Delta one secure.
ดีนะเขายิงเราไม่ โดนนะ
Beware of enemy attacks.
อ้อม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  โอ้ยจะตายครับโดนครับ
They've nowhere else to run. Final push.
อ่า โอ้โห
Where are they hiding?
ยิงมั่วครับยิงมั่ว
Victory in sight. They can't hold much longer.
โอ้โหนอนนานๆครับแล้วนอนที่โล่งเลยนะ โอเค เอ๊ะ ได้
Detecting! Got them pinned down! Target eliminated!
โอ้ยโดนใครยิงเนี่ย อีกนิดนึงฮะ
Objective Delta one. This is their last stand.
เขานำเราเร็วมากครับอันดับหนึ่ง
Take the sector.
ของจริง
Roger that. Artillery barrage incoming.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนตรงไหนยิงก็ไม่รู้มองยังไม่เห็นเลย โอ้โหยิงไม่ไม่ทันได้ยิงเลยฮะไอคนเดิมนะ ไม่อยู่ตรงนั้นผมมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ผมพยายามมองนะ มองไม่เห็นจริง โอเคมีคนชมครับผม ครับ
I owe you one.
ผมยิงไปเขาได้เขาติ๊กเลยนะ ยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ฟัง
Let me detect first.
The enemy has taken over Objective Delta one.
Bullseye.
อ๋อได้จากธนูฮะไม่ได้จากได้ได้จากการยิงนะ โอ้โหตรงเดิมเลยครับยิงไม่ได้ครับ ตายครับ โอ้โห ช่วยได้แค่นี้ครับกระสุนหมด ไปเอากระสุน มีทางอ้อมหมอต้องเข้าทางนู้นฮะมันต้องเข้าสองทางอ่ะ มันมีให้เข้าฝั่งนู้นนะ
Victory in sight. They can't hold much longer. Guided missiles launched.
นะโดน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  โอ้โหกว่าจะง้างปืนพกออกมาโคตรช้าเลย โอเค สี่นัดครับ สี่นัดหมดแล้ว
This is their last line of defense.
มีกระสุนไหมครับโอเค เฮ้ย
This is their last line of defense.
โอ้ มีดเฉือนครับ โอ้โห ตัวซ้ายครับไอ้เราขึ้นอันดับหนึ่งนะฮะแต่ร้อยคิวอยู่นะครับเนี่ยเห็นปะถ้าเกมมันยื้อครับ ได้อยู่ ไม่ไม่ได้ยิงถึง หรออันนี้ผมไม่รู้นะ
Capture the last sector. We're going to win this.
มันยิงถึงหรอ
Copy. Vehicle drop to designated location.
โอเคไม่ถึงนะ
Victory in sight. They can't hold much longer.
เฮ้ยไฟยิงครับ หลังยิง หลังน่าจะไปอ้อมมานะ
Guided missiles launched.
โอ้หลังน่าจะไปอ้อมมาครับ โอ้โหสวยแล้วครับ โอ้โห กลางวงนะเอาไฟมาเผาเลยฮะ โอเคเกิดต่อครับ
Deployed. Copy. Vehicle drop to designated location.
โอ้โห ถ้าผมวางจุดเกิดได้เพื่อนน่าจะชนะ
Capture the last sector.
โอเคเรามาอีกฝั่งหนึ่ง
We're going to win this.
Detecting!
The enemy has taken over objective Delta one.
โอ้โหไปไง
Strategic beacon ready to deploy.
Guided missiles launched.
โอ้เกือบตายครับโอ้ อ้าวตายอยู่ดีครับ
Enemy objective marked. Regroup and take it down.
โอ้โหนอนอย่างนี้เลยเหรอพี่ เหลี่ยมนั้นอะ
No secrets under my arrow.
โอ้ไม่มีการยิงพี่เขาเลยเราอ่อนมาก ว่าเราเอาลังอันดับหนึ่งได้นะฮะ เราแข่งกับทีมเขาไม่ได้ครับเราต้องแข่งกับทีมเราเอง <laughs> ทีมเราทีมเราแย่ครับมันบุกยากครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเล่น Recon ด้วยหลังมารู้สึกว่า ประโยชน์เราน้อยลง เฮ้ยมาไงวะน่ะ เราประโยชน์ของ marksman หลังๆมามันน้อยแล้วครับ marksman ตรงนี้มันไม่น่า work แล้วฮะถ้าเราเข้าไปข้างในไม่ได้ก็จบแล้วครับ เมื่อกี้จริงๆเราต้องอ้อมเข้าไปอีกด้านนะถ้าเราเข้าบุกอย่างนี้มันตีไม่เข้านะ เพราะว่ามันมีทางให้กันอยู่ ถ้าข้างเราแบบไม่ปู smoke เข้าไปอะไรเงี้ยครับผมแบบว่าผมบุกเข้าไปก็เท่านั้นอ่ะผมเล่น marksman ไงอืมเราเล่นเราเล่นแย่แพ้ไป <laughs> โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยได้ยิงไปเยอะอยู่ครับนะฮะเพื่อนเยอะอยู่นะแสดงว่าน่าจะแค่ marksman อย่างเดียวผมน่าจะยิงไปเก้าสิบเจ็ดครับแต่ว่าไอ้ที่เหลือนี่น่าจะเป็นมาจากปืนพกแล้วก็มาจากปืนอื่นๆนะครับผมโอเคก็ยังได้ rank อยู่นะครับแล้วก็ นะเฮ้ยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดู ขอดู top score หน่อยครับ อ่าเราได้มาหนึ่งร้อยเก้า kill นะครับก็ยังยิงถือว่ายิงเยอะอยู่นะครับผมก็ได้อันดับหนึ่งมานะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนั้นเพื่อนคือเราไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับเราก็สามารถที่หนึ่งได้นั่นเองนะสำหรับการเล่น Delta Force นะครับผมใน Steam นะอันนี้ผมลง rank นั่นเองนะครับโอเคขอบคุณมากนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมนะครับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย